สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Contraband Police กับผม nicknop กันอีกแล้วนะครับ part นี้ก็เป็น part ที่เท่าไหร่แล้ววะ 17 แล้วใช่ไหม ตอนนี้ เนื้อเรื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 97% นะฮะ แหมมันน่าจะ จบแล้วละมั้ง part นี้นะ แต่ก่อนอื่นมาดูจดหมายก่อนนะครับ ผู้บัญชาการขอบคุณที่เลือกให้ฉันเข้าไปนะ ภรรยาของฉันเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลด้วยอาการบาดเจ็บที่ศีรษะ แต่เธอยังมีชีวิตอยู่ หมอบอกว่าโชคดีมาก ขอบคุณนะที่ฉันสามารถอยู่กับเธอในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ แบบนี้ได้นะฮะ ฉันจะพูดถึงการเลื่อนขั้นของคุณให้เพื่อนๆที่กระทรวงทราบโดยเร็ว โห เดี๋ยวนะ รู้จักคนใหญ่คนโตด้วยแหละ ก็ดีนะ โอเค ขอแสดงความนับถือเป็นอย่างสูงนะครับ จาก อะไรเนี่ย แอนดรี วีซ็อกนะฮะ ก็คนที่เราปล่อยให้เขาผ่านเข้าไปนั่นแหละนะ ก็ดีแล้วฮะ ไปเจอภรรยาได้ก็ดีแล้ว ส่วนเบาะแสที่เหลืออย่างเดียวก็คือ FVM นะ มารายแรกเข้ามาเลยฮะ ดูซิว่ามันจะไปต่ออีกกี่วันนะครับ ถึงจะไปสู่ตอนจบได้ แต่คิดว่าน่าจะไม่เกิน 2 วันนะ น่าจะเร็วๆนี้แหละนะฮะ มา น้ำหนัก 3480 มา เอกสาร หน้าตรง โอเค น้ำหนัก 3480 อ้าว น้ำหนักเกินฮะ น้ำหนักรถ นี่เกินไปแล้วหนึ่ง โอเค มา ชื่อ โอเค ดีมาก ไม่ขนสินค้ามา ถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะ โอเค ยังใช้ได้ อายุ ดูสักหน่อยแล้วกัน โอเคฮะ มาดูรถกัน กราสดุก โอเค ถูกต้อง แล้วก็เป็นตราสัญลักษณ์ของคากัสแตมนะฮะ น่าจะใช่นะตราหมีเนี่ย คากัสแตม นี่ไง ปิ้งปอง โอเค ตรงนะฮะ ต่อไปก็ อะไรเนี่ย ลงทะเบียน เอาเป็นชื่อนะฮะ อะไรนะ เลขทะเบียนรถ เอา FVM ลงมาเลย ลงมาก่อน ลงมาก่อน ลงมานี่ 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 ผู้ต้องสงสัย ลงมานี่ฮะ FVM 3506YF ลงมาคุยกันก่อนเด้ ขอค้นรถหน่อยนะ ดูซิว่าแอบ ขนอะไรมาหรือเปล่าเราอะฮะ ผู้ต้องนั่นไง โอเคนะ ลงไปแล้ว แล้วก็ทำการ จับกุมนี่ไม่พ้น โอ้โห มาตั้งแต่หัววันเลยนะ คนแรกก็เจอแล้วฮะ โอเค ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆเลย แบบนี้นี่ก็ถือว่า เป็นลางที่ดีนะฮะ ที่เรา เจอคนขนของเถื่อนตั้งแต่วันแรกเลยนะ เราจะได้ ตั้งแต่วันแรกของวันเลยสิ เราจะได้ สะสม ของเถื่อนเอาไปขายได้เยอะๆนะครับแหมทุกอย่างนี่เพื่อเงินเลยอย่างเดียวนะ หมดยังวะในห้องเครื่อง น่าจะหมดแล้วนะ โอเคต่อไปก็ไปดูส่วนอื่นของรถนะฮะ ล้อรถนี่มีด้วย ออกมา เอามีแค่หนึ่งเองล่ะโถ่เอ้ยนึกว่าจะเยอะกว่านี้ซะอีก ส่วนอื่นก็โอเคค่อยๆดูไปแล้วกันนะ ตรงนี้ ล้อนี้ล่ะมีไหม มีไหม โอเคน่าจะหมดแล้วนะงั้นก็ทำการเก็บรถเพื่อน
Szolek.
นี
Ada?
่ ไป โอเค จากนั้นก็ ปล่อยคันต่อไปเข้ามาเลยฮะ เดี๋ยวนะขอเซตปืนแป๊บหนึ่งนะ นี่ sniper rifle เอาไปก่อนเลยโอเค แล้วก็น้ำหนัก ดูซิ อ๋อนี่เหรอ snipe โอเคถืออยู่นะ1105
Dajcie.
โอเคมา ดูหน้าก่อนเลย หน้าตรงนะฮะต่อไปก็เป็นชื่อ น้ำหนักเกินด้วยโอ้โห น้ำหนักรถน้ำหนักรถนี่
A można wywecz to handlu?
ต่อรองเหรอ ขอตรวจเอกสารก่อนได้ไหมค่อยต่อรองนะ แบบว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดที่จะได้ เรียกค่าต่อรองเยอะๆ <laughs> โอเคนั่นไงไม่ตรงแล้วต่อไปก็เป็น เลขหนังสือเดินทางก็ไม่ตรงนะฮะ เลขหนังสือเดินทางโอเคไม่ใช่รูปถ่ายนี่ ต่อไปก็เป็นรถฮะไมโคร 26D ไมโคร 26D โอเคน่าจะใช่นะ ต่อไปก็เป็นในส่วนของ สาอาคาริสตันนะครับ งั้นก็ ไม่จะดูอายุโถ่เอ้ย วันหมดอายุก็โอ้โหหมดอายุไปแล้วด้วยโอเคอายุ25นะฮะไม่เขาเรียกว่าเกินนะ เดี๋ยว อาคาริสตัน แล้วจะคลิกอาบรักทำไมล่ะเนี่ยโอ้โห อาคา นี่ ตราสัญลักษณ์โอเคน่าจะใช่น่าจะตรงนะแต่ว่า ไม่ผ่านข้อกำหนดนะครับนี่ระเบียบการเข้าโอ้โหผิดเยอะมากไอ้หมอนี่ <laughs> งั้นก็ขอตรวจดูรถเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันนะเผื่อมีของเถื่อน ดูแค่ผิวเผินพอฮะไม่ต้องดูละเอียดแล้วคนนี้ยังไงก็ไม่ให้เข้าอยู่แล้ว นี่ไม่มีนะด้านหลังโอเคไม่ได้ยัดอะไรมา งั้นก็ทำการ ไม่อนุมัติให้เข้าครับผมนะโอ้ผิดเยอะมากเลยจะให้ต่อรองอะไรไหววะ
Ataju siem rachowy.
นั่นไงยังไม่จบเลยอยากจบตรงนี้ไหมล่ะฮะเอาไหมเอาไหมเฮ้ยกระบอกเล็กก็ได้นะ นัดเดียวโดดๆก็ร่วงได้บอกเลย โอเคนี่เห็นไหมคนเขาจะมีน้ำใจปิดประตูให้ไอ้หมอนี่ ไป ใส่หัวไปซะโหแล้ว ยังเหลืออีกกี่คันว่า2คันสุดท้ายนะครับ แต่ว่าค่าการรับรู้ของเรานี่คือ เหลือขีดแดงแล้วอ่ะจะหมดแล้วด้วย <laughs> ใช้ไปซะเยอะเลย หวัดดีมา ก่อนอื่นแล้วก็ขอดูน้ำหนัก 1660 นะ1660 โอเคไม่เกิน มาดูชื่อก่อนเลย โอ้โหโคตรช้าเลยฮะ <laughs> โอเคตรวจด้วย ตาแล้วกันว่าอูมิเทนโก้มิเทนโก้โอเค เร็วมิเทนโก้โอเคตรง ต่อไปก็เป็นในส่วนของวันหมดอายุก็ยังใช้ได้ อายุก็ไม่ต้องดูเอ้ย อาคาริสันต้องดูว่ะ มาเท่าไหร่27ไม่ให้เข้าฮะระเบียบการเข้าไม่ผ่าน แล้วก็ไปดูเลข หนังสือเดินทาง R51P2Q8I R51P2Q8I โอเคตรง แล้วก็มาดูรถฮะ R372 ไม่ใช่ R372 ไหนวะ R372 นี่ โอเคใช่ต่อไปก็เป็นตราสัญลักษณ์ของอาคาริสตันนะฮะแต่ น่าจะใช่นะดูจากตาเห็นแล้วนะครับ หันขวาโอเคน่าจะใช่ ต่อแล้วก็ ข้างในนี่โอเคเลขทะเบียนก่อนเลย GFF 8218GU 8218GU โอเคตรง ต่อไปก็ขอตรวจดูรายการสินค้าหน่อยนะครับ มา ลงมาสิ ว่ามาหน่อย มา ตรวจให้หมดตรวจให้หมดโอเค อันนี้ไม่ได้ยัดอะไรมานะ ตรงนี้ก็ไม่มีลายงูนะครับ ลายงูมีไหม โอเคไม่มีเก็บของเพื่อน ไป
Rosko wariszu.
มา จากนั้นเราก็ทำการตรวจดูสภาพรถนะฮะเดี๋ยวนะดูรายการสินค้าก่อนว่าตรงไหม ข้างล่างสิ นี่ สบู่หนึ่งอย่างละหนึ่งหมดเลยโอเค ไม่ต้องเช็คแล้วฮะมาดูสภาพรถมีอะไรเสียหายหรือเปล่า ล้ออย่างไม่แบนนะฮะข้างในเครื่อง ก็ไม่มีโอเค ก็ถือว่า สภาพรถดูเรียบร้อยดีนะ โอเคข้างบน แต่ว่าเราก็ไม่ให้เข้าอยู่ดีฮะเพราะว่ามีข้อผิดพลาด ค่อนข้างที่จะ ไม่เยอะนี่หว่าแต่ว่า <laughs> ร้ายแรงนะฮะระเบียบการเข้าเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่อนุมัติให้ผ่านเข้าไปนะ อีก3 ปีค่อยมาเข้านะโอเคไหมจะได้อายุ30ไงนะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ถึงฮะไม่ให้เข้า เนี่ยข้อกำหนดเขาบอกไว้ชัดเจนเลยนะเพราะฉะนั้นแล้ววนกลับไป กลับบ้านไปซะ แล้วก็โอ้โหมาเพิ่มอีกคันหนึ่งด้วยนะเนี่ยค่าการรับรู้ของเราคือจะหมดแล้วฮะ ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นผลเพราะเมื่อวานนี้ผมนอนดึกหรือเปล่าเลยครับ คือเกือบเช้าเลยอะนะในเกมเนี่ย
Snego dajna.
สวัสดีครับขอเอกสารด้วย นะ
Proprzają od dokumentu.
ยัดมาจะทิ่มตายแล้วเนี่ย790นะโอเคมา790โอเคไม่เกินนะมาดูชื่อก่อนอลิสมิไค ลอฟโอ้โหอ่านยากเหลือเกินมิไคลอฟโอเคอลิสมิไคลอฟอลิสมิไคลอฟโอเคต่อไปก็เป็นเลขMY 658 M Y1 นะฮะอาคาริสตันก็ดูอายุก่อนเลยละกัน อายุเท่าไหร่พี่ครับ35นะวันหมดอายุก็ยังใช้ได้โอเคก็ถือว่าผ่านในหลายๆเรื่องเลยนะต่อไปก็เป็นประเภทรถ ไมโคร 26D น่าจะใช่นะโอเคต่อไปก็เป็นตราสัญลักษณ์ของอาคาริสตันนะครับ อาคาริสตัน อาคาริสตันอาคาริสตันโอเคตรงนะ แล้วก็ในส่วนของรายการสินค้าดูเลขทะเบียนก่อนละกัน เท่าไหร่นะ EFA 5389JK โอเคตรงนะฮะมา ถึงคิวของรายการสินค้าแล้วก็สภาพรถแล้วมีกระจกแตก1จุดนะ ไฟ เรียบร้อยดีกันชนก็มีนะ กระจกแตก1โอเค มาติ๊กก่อนเลยเดี๋ยวลืม กระจกแตก1จุด รายการสินค้าโอ้โหแล้วเข้าไม่ได้ด้วยนะ เฮ้ยโอเคขออนุญาตเข้ามานะฮะไม่งั้นแล้วก็มันเอาสินค้าลงไปตรวจไม่ได้
To gruz.
มีไหมมีไหม นั่งทับไว้หรือเปล่าไม่มีนะโอเค โอเคด้านบนก็โล่งฮะมา บริการสินค้าก่อน โอเคมีแค่นี้กระเป๋า3ใบ แล้วก็ด้านในไม่มีนะ3ใบปูซีเมนต์เดี๋ยวนะปูซีเมนต์อยู่ไหนวะมีไหม ปูซีเมนต์มีไหมเพื่อนเอา รายการสินค้าไม่ตรงอะดิหรือว่าอยู่ข้างหน้าอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอเคดูหน่อยเซ่ ฮึบฮึบฮึบ นับก่อนแล้วกัน เพื่อความชัวร์ฮะ เอ๊ะอ้าวมีสายเรียกเข้าเลยฮะโอเคปูซีเมนต์ก็ไม่มีตรางูลายงูนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว เก็บของเพื่อนไอ้ คนนี้คือค่อนข้างที่จะตรงนะเพราะฉะนั้นแล้วอนุมัติแล้วกันนะไป อนุมัติให้ผ่านครับผมเพราะว่าผมจะได้รีบไปรับสายโทรศัพท์ยังไงล่ะ
Akaristańska.
<laughs>
Отлично.
โอ้อีกตั้ง4 นาทีเลยนะงั้นเราอีกคันหนึ่งไหมล่ะนะ ผมว่าน่าจะไปทันนะครับ ไปเร็วๆๆๆเดี๋ยวไปรับสายไปทันพี่ด่วนเลยปิดให้ปิดให้ ไป แล้วก็ปิ๊งปองเอา เห็นไหม อะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร200เองฮะตังเราเยอะมาคนสุดท้ายด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยจะได้รีบไปรับสายโทรศัพท์ โอเคมาน้ำหนักเท่าไหร่1290ดีมากให้ความร่วมมือดีมากเลยขอบคุณมาก
Это охитка. Само спатны хитраки аталок нашевых правителей. Опна они буду жватко мешать.
มันโหดร้ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ยแขวนคอเลย น้ำหนักไม่เกินนะครับมาดูชื่อเจโก้บอยโก้เจโก้บอยโก้เจโก้บอยโก้โอเค 781YX249 781YX249 เกตตรงมาจากคาริสตันอายุเท่าไรเราอ่ะ เอาไร34โอเคให้เข้าได้วันหมดอายุก็ยังใช้ได้นะฮะ วานิล่า 4x4 โอ้โห เรียกได้ว่ารีบจะจัดครับผมโอเคตรงนะต่อไปก็เป็นในส่วนของ อะไรนะตามสัญลักษณ์ก็โอเคคาริสตันตรงนะ มาเลขทะเบียน LWL 3042 AW โอเคตรง ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยเลยนะหมอนี่ มาตรวจดูยางรถก่อนเลยสนิมขึ้นเขอะเลยฮะ โอ้ เอาไปล้างบ้างนะพี่โอเคไหมเป็นห่วงเป็นห่วง หรือไม่ก็ไปเปลี่ยนยางเลย นะถ้ามันชำรุดขึ้นมาระหว่างขับขี่แล้วก็อาจจะส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุก็ได้ โอเคเหมือนไม่มีอะไรนะ เดี๋ยว โอเคไม่ใช่ ฝั่งนี้ก็โล่งโจ้งฮะเพราะฉะนั้นแล้วอนุมัติแล้วกันนะดูความรวดเร็ว ไป ให้ผ่านครับผมเรียบร้อยมากคนนี้
Rado tuksaju amanu, ačo mačista.
ครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ไป รับสายเลยฮะ ผมว่าจะถูกนะไอ้หมอนี่ ไปเร็ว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 ให้ผ่านแล้วก็รีบไปซะ ยังไงยังไงยังไง โอเค ครับมารับสายเลย โอ้
Atajcie Wariszu. Gawreć Wiktor Orlow ać krwawofista. Samobdej bo gawreć nas.
โอ้
Garin et prawodni dostojniki madro capnijet. Eto grupku da sodomia ać my madre chórka rabojski.
โอ้โอ
Ilio znajać heno tramoje ać policejku bazu da karikatka. My trebujet wasza opoka.
ฮะ
Madre obozu eto mestie ilio spotykli dziadru.
วิกเตอร์ออลอฟนี่น่าจะเป็นตำรวจคนแรกที่เราไปช่วยหรือเปล่าฮะ เขาบอกว่า อะไรอ่ะ มีกลุ่มแกนนำเหรอหรือว่าสายโดนจับไปโดยตำรวจนะฮะ เอาแล้วไงเรานี่มันนกสองหัวชัดๆนะทำงานให้ทั้งสองฝ่ายเลยทีเดียว
Командиру.
ขอรถด้วยครับลุง เอาคันเร็วแรงของผมมาโอเค โอ้ซ่อมเลยแล้วกันนะลุงซ่อมก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ต้องไปทำเรื่องสำคัญแล้วเนี่ยโอเค ใหม่เอี่ยมโอเคต่อไปก็ รีบบึ่งไปเลยฮะไปที่ฐานเลยนะอันเนี้ย เรียกได้ว่าโอ้โห ไปเจอ ฐานของกำปั้นโลหิตเลยนะครับเดี๋ยวนะดูแผนที่ก่อนอยู่ไหนเนี่ยอยู่ที่ซอกตรงนั้น ต้องตรงไปแล้วก็หักเลี้ยวขวากลับมาก็ได้นะโอเคงั้นก็ตรงไปเลยฮะไป โอเคมาถึงแล้วโหแล้วยืนรอกันอย่างนี้เลยเหรอ โอเคมา ไป ว่าไงเก็บปืนก่อนแล้วกัน
Towariszu, ta jest!
หวัดดีโอ้โห แล้วอยู่กันอย่างนี้เลยนี่ฐานจริงไงเนี่ยทำไมมันดู <laughs> มีกัน 4-5 คนกิงก้องมากโอเค ไม่ใช่เว้ยไม่ใช่ตำรวจคนแรกนี่หว่า แล้วใครว่าจำไม่ได้วิกเตอร์ออลลอฟโอเคมา
Ada?
คุยก่อนแล้วกันฮะมา
My nie znajać akarów planiczka ać garil. Eto madre chórka rabojskim, frontierny atalub estio sambojstia.
อือฮึ
On naje możności estio paszli ada sklonu ać magazyn pawrotny.
อือฮึ
A to maczko powdzia, met zapnyje eno zaskoczny. Nitaż marnu eto czas. Poszło!
โอ้ยเอาแล้วไง นี่เราต้องบุกฐานตำรวจนะผม
Atma Ilionitewa, nie tap madre separa, zdrawla ać akari swoboden!
โอ้ยโอเค อาคาริสตันตุกเรินไปลุยทุกคนซื้อปืนใหม่มายิงตำรวจนะวะเนี่ยเวนเอ้ย <laughs> อันนี้เราอ้อมมาด้านหลังนะฮะด้านหลังของฐานตำรวจ โอเคมา ว่าไงว่ากันวะนู่นเลยอยู่กันเต็มเลย โอ้โหหลังจากที่เราอยู่ฝั่งนั้นนะมุมนั้นบัดนี้เราได้ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วเตรียมตัวลุยเลยนะ มาเข้าข้างก่อนเลย น่าจะได้ยิงโดนง่ายๆนะ โอเคเข้าที่เข้าที่ตำรวจ มา เฮ้ยพอ เอาต้องมายิงคนชาติเดียวกันเองแบบนี้รู้สึกไม่ดีเลยฮะ อุ้ยไม่ตายด้วยเหรอนี่สไนนะไม่ใช่บีบีกันโอ้โหแล้วไม่ตายหลบดีเหลือเกินคนนี้ ยืนหัวโด โอเคมา มุมนี้น่าจะได้นะเราแบบว่ายิงฟรีฮะ เอา ยิงฟรีเอาเดี๋ยวปืนเป็นไรวะเนี่ยยิงไม่โดนเลย โอเคอ้อมมาฝั่งนี้บ้าง ไม่โดนว่ะ มันเด้งขึ้นน่ะเวลายิงหัวงั้นก็นั่นไงมันเด้งขึ้นเห็นไหม เนี่ยเล็งตรงแล้วมันไม่โดนด้วยนะ โอ้โหแน่ๆๆมันเปลืองไหมเนี่ย โอเค มา วิ่งมาคนนี้เข้าที่ไหมแล้วก็ โหเรียกได้ว่าเรายิงแบบฟรีนะฮะ โอ้โห อะไรวะเนี่ยปืนโคตรดีดโคตรเด้งเลยเนี่ย ผมว่าผมนิ่งพอแล้วนะ โอเคไปคืบเข้าไปก่อน คืบเข้ามา แล้วก็เหลือเยอะไหม ฝั่งนี้ โอเค ขอตัวด้วยนะ เว้ยเอ้ยไม่อยากยิงตำรวจเลย
Politka est skaniać! Eto nasze możności!
โอเค
Atalok!
reload ก่อน reload ก่อนใจเย็น ไปคืบเข้าไป เดี๋ยวนะมาเข้าพื้นที่แบบนี้ก็ต้องโหยังไกลอยู่นะฮะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอ้อมได้ไหมว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถ้าอ้อมได้มันก็จะ ไม่ลำบากก็ต้องไปเผชิญหน้านะฮะ โอ้ยอ้อมไม่ได้เวรละ เฮ้ยฝั่งนั้นน่าจะอ้อมได้นะเดี๋ยวเราวิ่งอ้อมไปดูก่อนแล้วกันนะ ว่าตรงนี้คือ เรามันอยู่ที่แคบด้วยไงเรามันหลบไม่ได้ อ้อมมาฮะนี่ สอยไปหนึ่งหัว ไง อุดมการณ์ที่ไม่ตรงกัน ส่งผลให้ต้องมาฆ่ากันเองเฮ้ย ไปไหนเอาโอเคงั้นเราก็เข้าเลยฮะนี่ เขาเรียกว่า โอบล้อมโอบล้อมไม่โดนเอ้ยยิงยากเหลือเกิน โอบล้อมโอเค อันนี้โอเคเพื่อน ยิงไปแล้วไม่โดน ไม่โดน มันยิงไม่โดนเลยเอาหมดอีกโอเค reload มาฮะ มาตัวบน พอจะยิงก็หลบเก่งเหลือเกิน มาตัวบนโผล่มาโผล่มา สักหัวสักหัวไม่โดนด้วย นิดนึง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  โอ้ยโอเคตัวล่างก่อนแล้วกัน ไอหมอนี่รู้ทันนะ <laughs> มา เอ้ย กว่าจะโดนโคตรจะดีดเลยไปไหนไปไหน
Liść to jego!
หมดยังฮะ reload ก่อนฮะ โอ้ย น่าจะหมดแล้วโอเค ต้องเข้าตึกเหรองั้นก็ปืนพกมาเลยแล้วกันระยะนี้น่าจะใช้ได้นะ อันนี้ขับได้ไหมไม่ได้ ยังไงโอเคคุยก่อน
Wariszu, Policka odsjeczniki eto podjedz zadno minitka. Paszlo insidia. My budro chroniu pawrotny. Chórka, garin fortunko eto wasza ruczko.
แล้วไม่มาเหรอให้เราเข้าไปอ่ะบ้าเอ้ย ไหนวะโอเคมา อย่าโยนระเบิดมาก็พอ โอเคมา โอเค reload ก่อนโอ้ย มุมนั้นน่าจะมีนะผมว่า นี่นั่นไงเวยได้มันรอเข้าก่อนแล้ว ถ้ามีลูกซองแล้วก็ ไม่ได้ซื้อมาเปล่าวะเดี๋ยวนะ ลูกเฮ้ย
Liść to jego!
เดี๋ยวอะไรเนี่ยเดินมาจี้เฉยๆแต่ไม่ยิงเกือบไปแล้วไง ลูกซองเหรอวะโอเคไม่ได้ซื้อมานะฮะ หมดยัง
Liść to jego!
มี อุ้ย โอเคมา ไม่ตายด้วย ไม่ลืมดูกระสุนหมด โอเค ขอหน่อยสักคนขอได้ไหมมาหน่อย เราไม่มีกระสุนกันเลยหรือไงแล้วเมื่อกี้นี่ยิงอะไรกันโอเคสวย reload ก่อนมาคนนี้ มีแต่เบียร์เหรอวะเนี่ยขอกระสุนไม่มีอีกแล้วกดผิดแล้วด้วย มาคนนี้ ขอหน่อยเหมือนได้ยินเสียงใครมา โอเค จะเก็บกระสุนก็ไม่ได้เลย ไม่อนุญาตเหรอไม่ โผล่มา โอเค เฮ้ย มาคนนี้โอเคปืนกลใช้ได้ฮะ มา
Liść to jego!
เฮ้ยเวนละ ไหนวะซ้ายมุมซ้ายโอเค reload ขึ้นมาฮะโอ้โห หมดยังวะเนี่ยไม่รู้อะ ด้วยความโลภครับผมด้วยความโลภ เราจะเก็บมาให้หมดนะ ขวาต้องมีแน่ เอ้าไม่มีแหละโอเคงั้นเฮ้ยมาแล้วได้ยินเสียง มาเปล่าไม่มาเหรอเนี่ยไม่รู้แหละเก็บก่อนแล้วกันจังหวะนี้ ลูกสองเฮ้ย โอเคมา โอเคเรียงไปเลย มาหมอนี่ขอหน่อยไม่มีโอเคคนนี้มา เอามาให้หมดฮะไรเฟิล เอามาแล้วก็ลูกซองโอเคเยี่ยม ฉีกขวาฮึบ ฮึบฮึบโอเค reload ก่อนเหลือตั้ง5นัดไม่น่ารีบ มาโผล่มาคนนี้ นิดนึงแล้วก็เอาฮะ เรียกได้ว่าโผล่แค่หัวก็ไม่รอด โอเคขวาน่าจะมีอีกอะ มา เก็บก่อนโอเคไม่มี มีไหมโอเคถึงแล้วปะเนี่ย ว่ายังไง เก็บมาเลยประตูนี้เข้าไม่ได้ฮะน่าจะถึงแล้วแหละนะไม่มีของให้ใช่ไหมในนี้มงมีดเก็บไปได้ประตูนี้ไม่ใช่โอเคน่าจะนี่แหละมา cutscene นะเฮ้ย
А, это или вы? Или что? Ваши пардrodники от монета попока. Мы знаете это падре Аталок. Комиссар Турамено раздруки или хроню это быдлок. Повратку гено, велако обар полицники умрат.
โอ้
Na terrora estia radolišto. Me madre izaličeno atma ili tajet.
ยังไงวะเนี่ย เอ้า ยิงเองเลยเหรอ นี่คือผมไม่ได้ยิงนะฮะ มันยิงให้เองเลยอ่ะ เอ้า แล้วทีนี้มาให้เลือกอะไรวะเนี่ย <laughs> งงเลย ยังไง ชัยชนะของการปฏิวัติครับ โอ้โห อย่าบอกนะว่าจบแล้วอ่ะ เฮ้ย จริงอ่ะ จบแล้วเหรอ งั้นก็กดไปต่อก่อนแล้วกัน มา ยังไง โบริส โอเวรันคอฟ นะฮะ คือเขายังคง อ๋อ มัน โอ้โห มีให้อ่านแต่ว่าโคตรเล็กนะฮะ ฝั่งซ้ายเพิ่งเห็นนะครับ งั้นอ่านสักหน่อยแล้วกันนะ โบริส โอเวรันคอฟ นะ หัวหน้าฝ่ายโอเวรันคอฟ เขายังคงร่วมมือกับกำปั้นโลหิตต่อไปจนกระทั่งรัฐบาล ล่มสลายนะฮะ รัฐบาลใหม่ต้องการปกปิดความสัมพันธ์ทั้งหมด กับแก๊งนะฮะ ทำให้เขาต้องเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลจิตเวชแบบปิดนะครับ โอเค ก็สลัดทิ้งได้ก็สลัดทิ้งไป ไอ้หมอนี่มันบ้าฮะ กริกอรี บีลอฟ นะครับ แม้ว่าแพทย์จะพยายามอย่างหนัก แต่เขาก็เสียชีวิตบนโต๊ะผ่าตัด หลังจากการตายของเขาการสืบสวนเกี่ยวกับการเชื่อมโยงของกำปั้นโลหิตก็ถูกยกเลิก โอเค จำไม่ได้ด้วยใครเป็นใครวะเนี่ย <laughs> ชื่อมันไม่ติดหูนะฮะ แต่ละคนก็เลยโหจำใครไม่ค่อยได้เลย อันนี้เป็น บีโอเตอร์ เคฟคา นะครับ หลังจากถูกทรมานอย่างยาวนานนะ เขาก็ได้เปิดเผยแผนการลับของรัฐบาลที่พิสูจน์แล้วว่าสำคัญต่อความสำเร็จของการปฏิวัติ ในท้ายที่สุดนะฮะ เขายืนอยู่ต่อหน้าศาลของรัฐบาลแล้วก็ถูกตัดสินจำคุก เท่าไหร่วะน่ะ โอ้โห เล็กมาก 25 ปีป่ะ ข้อหาร่วมมือในคอมมิวนิสต์นะครับ โอเค ต่อไป ติโมคอเชนโคนะฮะถูก ตัดสินจำคุก 40 ปี แล้วก็ต้องทำงานหนักในเหมืองหินนะฮะ หลังจากได้รับการนิรโทษกรรมแล้ว เขาก็ได้พบภรรยาของเขาแล้วก็อยากจะ ทิ้งเรื่องอดีตของ พวกเขาเอาไว้นะฮะ พวกเขาจึงออกจากประเทศไปด้วยกัน โอเค ก็ happy ending นะคู่นี้ โห มันเล็กมากเลย ใครจะไปอ่านเห็นวะน่ะ ต่อไปก็เป็น กาพิลอฟนะครับ เนื่องด้วย เมื่อความสัมพันธ์ของเขานะฮะ กับ ผู้ติดตามถูกเปิดเผย เขาละทิ้ง อะไรวะน่ะ เครื่องแบบแล้วก็เข้าร่วม ในการ ฝึก กองกำลังโหโคตรเล็กเลยอ่านยากมาก ติดอาวุธนะฮะกองกำลังติดอาวุธกำปั้นโลหิตนะ เพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับ อะไรวะเนี่ยการทำหน้าที่ของเขานะเขาได้รับ แต่งตั้งปะ โอเคได้รับแต่งตั้งนะให้เป็นหัวหน้าคนใหม่ของตำรวจอาคาริสตานีนะฮะโอเคโหเล็กมากครับต้องขออภัยด้วยที่อ่านติดๆขัดๆนะมันมองไม่ค่อยเห็น อ๋อนี่คือผู้พัฒนาเหรอ โหหนึ่งในผู้พัฒนานะฮะโอเคก็ Rest in peace ครับผม ก็จบกันไปแล้วนะโอเค skip ได้ไหมเนี่ย skip ไม่ได้ก็นั่งดูแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะตัดไปถึงถ้ามีต่อนะก็จะตัดไปให้ดูนะครับ โอเคฮะก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับเกม Contraband Police เกมตำรวจเถื่อนของเรานะครับ โอ้โหต้องบอกเลยว่าไม่คิดว่าจะยาวนานขนาดนี้แล้วเนี่ยเล่นเกมนี้เนี่ย <laughs> ก็ตอนแรกไม่คิดว่าจะมีเนื้อเรื่องด้วยนะ ถือได้ว่าเนื้อเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะ มีตัวเลือกให้โอ้โหต้องลำบากใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับเกมนี้ก็ จริงๆมันก็ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อเล็กน้อยด้วยนะในช่วงที่เราต้องตรวจเอกสารนะครับแต่ว่าพอได้ออกไป บู๊แหลกนะฮะไปไล่ยิงผู้ร้ายไล่จับผู้ร้ายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมันกันเลยทีเดียวนะโอ้โห ว่าแต่คุณผู้ชมเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างนะสำหรับการเล่นเกมนี้ของผมนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ ก็ก่อนที่จากกันไปนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ทุกคนเลยนะส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนช่องของเราให้เติบโตไปอีกขั้นก็สามารถโดเนทกันมาได้ที่2ช่องทางก็คือ True Money Wallet และก็พร้อมเพย์นะครับสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในใต้ description เลย สำหรับวันนี้ผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเกมหน้า รอติดตามดูนะครับว่าจะเป็นเกมอะไร สวัสดีครับ